การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในไทยวันนี้นะคะ ก็มีการแถลงออกมาพบผู้ป่วยใหม่กว่า หนึ่งร้อยหก รายค่ะ โดยที่น่าสนใจคือใน หนึ่งร้อยหก รายนี้มี สี่ คนนะคะ ที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์รวมอยู่ด้วย สาเหตุมาจากว่าผู้ที่ไปรักษาพยาบาลไม่ยอมแจ้งคุณหมอก่อนว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ ก็เลยทำให้แพทย์พยาบาลเนี่ยไม่ได้มีการป้องกันแล้วก็เตรียมการเอาไว้ล่วงหน้า สุดท้ายก็เลยติดเชื้อค่ะ นอกจากนี้วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มด้วยนะคะ สาม ราย รวมทั้งสิ้นตอนนี้ประเทศไทย ผู้เสียชีวิตทั้งหมดอยู่ที่ สี่ รายค่ะ วันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกกระทรวงสาธารณสุข แถลงข่าวสถานการณ์การติดเชื้อของโควิด สิบเก้า มีผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยหก ราย ป่วยสะสมตอนนี้ประเทศไทยอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบเจ็ด รายค่ะ ผู้ป่วยก็มีทั้งกลุ่มเก่าแล้วก็กลุ่มใหม่นะคะ อย่างกลุ่มเก่าคุณผู้ชมตอนนี้คลัสเตอร์หรือว่ากลุ่มใหญ่ๆเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่สนามมวย วันนี้มีที่สนามมวยเพิ่มนะคะ ห้า ราย แล้วก็ที่สถานบันเทิงเมื่อวานนี้ไม่พบแต่ว่าวันนี้พบอีก หก รายค่ะ อยู่ที่ทองหล่อ อาร์ ซี เอ แล้วก็นานานะคะ มีกลุ่มร่วมพิธีทางศาสนา สอง ราย กลุ่มผู้สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้ว สิบสอง รายซึ่งผู้ป่วยรายใหม่ก็มีจำนวน สามสิบสี่ รายด้วยกันค่ะ เป็นกลุ่มที่เดินทางมาจากต่างประเทศ มีชาวต่างชาติ ยี่สิบ ราย กลุ่มผู้ทำงานหรืออาศัยในสถานที่แออัดต้องใกล้ชิดคนจำนวนมากหรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ สิบ ราย มีกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์อย่างที่รายงานเมื่อสักครู่นี้นะคะ สี่ ราย เป็นแพทย์พยาบาลจากจังหวัดภูเก็ต ยะลา บุรีรัมย์ นครปฐม สาเหตุที่ได้รับเชื้ออย่างที่รายงานค่ะคุณผู้ชมกลุ่มทั้งหมอและพยาบาลคือเขาอยู่หน้าด่านต้องสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อโดยตรงนะคะ แต่ว่าผู้ป่วยที่เข้ามาไม่ได้แจ้งประวัติเสี่ยงกับเจ้าหน้าที่ ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ป้องกันตัวเองก่อนค่ะ ตอนนี้ทั้งสี่คนก็เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอาการเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ กลุ่มที่สามนะคะ ผู้ที่ได้รับผลยืนยันจากห้องปฏิบัติการพบเชื้อแต่อยู่ระหว่างการรอประวัติและสอบสวนโรคอีก สี่สิบเจ็ด รายด้วยกัน
ครับ
วันนี้เนี่ยที่น่าสนใจเพราะว่าไทยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นวันเดียว สาม รายด้วยกันนะคะ เริ่มต้นไปดูรายแรกกันก่อนค่ะ เป็นชายไทยนะคะ อายุ เจ็ดสิบ ปี ผู้ป่วยคนนี้มีวัณโรคร่วมด้วยนะคะ รักษาที่สถาบันบำราศนราดูร รายนี้ตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ว่าปอดถูกทำร้ายนานมากนะคะรายที่สองเป็นชาวไทยอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีค่ะ คนนี้เป็นเซียนมวยอาการหนักตั้งแต่แรกรับ เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมก็มีโรคประจำตัวหลายโรค คนที่สามเป็นผู้ชายเหมือนกันค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปี มีโรคเบาหวานและโรคอ้วนแทรกซ้อนด้วยนะคะ จากโรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพมหานคร
ครับ
ที่กระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการจัดทำข้อมูลสถานที่ชุมนุมนะคะ ที่มีประกาศให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังตนเองใน ยี่สิบห้า แห่งใน เจ็ด จังหวัดก็มีที่อุบลราชธานี ขอนแก่น กรุงเทพมหานคร สงขลา นครราชสีมา นนทบุรี และสุรินทร์ โดยผู้ที่อยู่ในสถานที่และช่วงเวลาตามที่ประกาศค่ะคุณผู้ชมขอให้ไปรายงานตัวต่อพนักงานควบคุมโรคติดต่อได้แก่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดผอ.โรงพยาบาลในอำเภอสาธารณสุขอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้นำชุมชนทันทีและต้องกักกันตัวเองสังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันอย่างเคร่งครัดนะคะ
ครับซึ่งบรรยากาศการที่มีคนเดินทางออกไปตามต่างจังหวัดแบบนี้เนี่ยตอนนี้หลายจังหวัดก็เริ่มกังวลแล้วนะครับว่าสุดท้ายถ้าเกิดว่าโควิด สิบเก้า เดินทางไปถึงแล้วเริ่มมีผู้ติดเชื้อเริ่มมีคนเจ็บคนป่วยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยแต่ละโรงพยาบาลนั้นจะสามารถรับมือได้อยู่หมัดหรือเปล่านะครับวันนี้คุณหมอทวีสินเนี่ยได้ตอบข้อซักถามสื่อมวลชนในเรื่องนี้นะครับก็บอกว่ายืนยันว่าตอนนี้เนี่ยถ้าโดยสถิติตัวเลขเนี่ยยังมีอุปกรณ์ทางการแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์เพียงพอแต่ย้ำนะครับว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อมีมากไปกว่านี้ในอัตราที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนเนี่ยก็อาจจะไม่พออันนี้คุณหมอทวีสินเนี่ยพูดเองเลยนะครับว่ามันก็อาจจะไม่พอถ้าเกิดว่าทุกคนยังไม่ช่วยกันนะครับ นักข่าวถามด้วยนะครับว่าเอ๊ะกรณีที่สนามมวยเนี่ยตกลงว่าเป็นเคสที่เรียกว่า super spreader หรือว่ากรณีที่ทำให้มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลได้หรือเปล่าหมอทวีสินบอกนะครับว่า กรณีนี้ยังตอบไม่ได้ว่าเป็น super spreader หรือเปล่านะครับเพราะว่ายังไม่ทราบว่าผู้ติดเชื้อคนแรกเป็นผู้ติดเชื้อคนแรกหรือเปล่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าผู้ป่วยคนแรกเนี่ยคือใครนะครับโดยทุกคนที่ไปที่สนามมวยเนี่ยวันนี้ต้องยอมรับว่ามีความเสี่ยงนะครับ ส่วนมาตรการควบคุมผู้ติดเชื้อหรือว่าการประกาศใช้กฎหมายพิเศษหมอทวีสินเนี่ยตอบว่าหลายประเทศปรับระดับมาตรการจากอ่อนไปแข็งสุดท้ายเนี่ยขึ้นอยู่กับความร่วมมือของประชาชนว่าประชาชนถ้าเกิดว่าให้ความร่วมมือมากเนี่ยกฎหมายมันก็ไม่ต้องใช้กฎหมายที่เข้มแข็งมากนะครับสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่สำนึกของแต่ละคนด้วยไปฟังเสียงนายแพทย์ทวีสินโฆษกกระทรวงสาธารณสุขกันครับ
ปรับระดับจากระดับที่อ่อนไปแข็งขึ้นแข็งขึ้นเรื่อยๆถามว่ามันเพียงพอไหม ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของประชาชนทั้งนั้นเลยนะครับ ในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศที่มีการปกครองอย่างของประเทศจีน ก็เข้มขึ้นตั้งแต่แรกแล้วก็มีการร่วมมือกันของพี่น้องประชาชนอย่างดี นะครับก็ได้รับ ตัวเลขที่มันลดน้อยลง แต่ในอีกหลายประเทศทำขึ้นมันขึ้นอยู่กับความร่วมมืออีกอันหนึ่งขึ้นอยู่กับระยะของโรคด้วย ถ้าปล่อยให้ระบาดมากๆไปแล้วแล้วค่อยมาทำ แค่ไหนก็ไม่พอฮะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้เราอยู่ในระยะที่ ตัวเลขยังเป็นยังไม่ถึงพัน ถ้าความร่วมมือของเรา เข้มข้นมากๆกว่าทุกประเทศ เชื่อได้เลยครับไม่ต้องใช้ยาแรงกว่านี้ไม่ต้องใช้กฎอะไรก็แล้วแต่ที่จะมานั้นกฎทุกอย่างอยู่ที่ ท่านเองปฏิบัติหรือไม่ ถึงแม้ว่าโทษนั้นจะแรงขึ้นมาปรับขึ้นมาเป็นล้านล้านหรือหลายๆล้าน ถ้าทุกคนไม่ปฏิบัติไม่มีใครไปส่งท่าน อยู่ที่บ้านท่านยังนั่งกินข้าวกับ คนในครอบครัวใกล้ชิดกันอยู่ไม่มีใครไปตามจับได้หรอกครับมันอยู่ที่สำนึกแล้วก็ความร่วมมือร่วมใจกันก็ค่อยๆ
ค่ะ วันนี้ทางด้านของแพทย์หญิงวลัยรัตน์ชัยฟูนะคะ ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค ก็วิเคราะห์สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยค่ะ คุณหมอบอกว่าตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมเป็นต้นมาเนี่ย คนไทยติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ยอดผู้ติดเชื้อชัดเจนค่ะที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รายถ้าไปดูเนี่ยพบว่าอัตราผู้ป่วยในไทยนะคะ พบว่าผู้ชายมีโอกาสติดเชื้อมากกว่าผู้หญิง อัตราส่วนเนี่ยอยู่ที่ สองต่อหนึ่ง ช่วงอายุก็คือ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี ถัดมาคือกลุ่ม ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี เนื่องจากว่าจุดที่พบการแพร่ระบาดส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่เป็นสถานบันเทิง สถานที่ท่องเที่ยว วัยรุ่นไปกันเยอะ มีทั้งผับสนามมวยด้วยนะคะ แล้วก็ศูนย์การแพร่ระบาดของเชื้ออยู่ที่กรุงเทพมหานครปัจจุบันนี้จำนวนผู้ป่วยที่กรุงเทพมหานครค่ะ มีจำนวน สามร้อยสี่สิบเก้า ราย ถ้าหากว่านับจากต้นเดือนมีนาคม ผู้ป่วยกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพมหานคร และแพร่กระจายเชื้อไป สี่สิบเจ็ด จังหวัด คือศูนย์กลางของการติดเชื้อเนี่ยมันมารวมกันอยู่ที่กรุงเทพมหานคร หลังจากนั้นเนี่ยถึงทยอยไปนะคะ ติดเชื้อในจังหวัดอื่นๆ ซึ่งจากการคำนวณคำนวณอัตราการแพร่เชื้อในผู้ป่วยในพื้นที่กรุงเทพหนึ่งคนนะคะสามารถจะแพร่ไปสู่ผู้อื่นได้ถึง สาม คน เนื่องจากกรุงเทพเป็นศูนย์กลางของเชื้อโรคค่ะ
อืมเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะครับที่แพทย์หญิงวลัยรัตน์ชัยฟูวันนี้อธิบายวิเคราะห์สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยครับ
ตอนนี้เรากระจายไป ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด จังหวัดแล้วนะคะ ศูนย์กลางก็ยังเป็นอยู่ที่กรุงเทพนะคะ เคสที่ไปกระจายไปต่างจังหวัดนะคะ หลักๆช่วงตั้งแต่เกิด เหตุที่สนามมวยนะคะ พบเคสมีคนเดินทางกลับไปต่างจังหวัด ก็จะไปพบเคสที่ต่างจังหวัดนะคะ อันนี้ก็ที่กรุงเทพมหานครนะ ปัจจุบันก็อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า รายนะคะ ช่วงต้นมีนาเนี่ยก็ยังกระจุกอยู่กทมนะคะ พอช่วงกลางมีนาเป็นต้นไปเนี่ยก็มีการกระจายไปทั่วทั้งหมด สี่สิบเจ็ด จังหวัดนะคะ อัตราการแพร่เชื้อใน เจ็ด วันนะคะ จะเห็นว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยการแพร่เชื้อเนี่ยถ้าผู้ป่วยหนึ่งคนกรุงเทพเนี่ยด้วยความที่ผู้ป่วยเราพบมากนะคะ เราก็คำนวณอัตราการแพร่เชื้ออยู่ที่หนึ่งแล้วก็ไปที่สามคนนะคะ ถ้าต่างจังหวัดในสี่จังหวัดนะคะ สงขลาปัตตานียะลาภูเก็ตเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อสองนะคะ จังหวัดอื่นก็อยู่ประมาณใกล้เคียงกันนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งจุดแปด ก็ใกล้เคียงกับ หนึ่งจุดหนึ่งต่อสอง นะคะ ตอนนี้เรา
เนี่ยนะครับซึ่งสถานการณ์ที่ต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีการเตรียมความพร้อม อย่างที่เคร่งครัดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับอย่างเช่นที่เชียงรายคุณผู้ชมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับคุณภาสกรบุญญาลักษณ์พร้อมด้วยสาธารณสุขของเชียงรายเนี่ยวันนี้ออกมาแถลงข่าวสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับโดยเชียงรายเนี่ยวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสองราย
ค่ะ
รวมแล้วตอนนี้สามคนนะครับที่เชียงราย ซึ่ง หนึ่งในรายที่พบเพิ่มเนี่ยเป็นหญิงผู้สูงอายุ โดยที่ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าลูกเขยมีประวัติไปยังสถานบันเทิงย่านทองหล่อนะครับแล้วก็ไปที่คาสิโนปอยเป็ดกัมพูชาย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับหนึ่งในผู้ติดเชื้อที่เชียงรายเนี่ยเป็นเพราะว่าญาตินั้น ได้ไปที่สถานบันเทิงย่านทองหล่อแล้วก็คาสิโนปอยเป็ดที่กัมพูชาซึ่งทั้งสองสถานที่นี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อออกมาแล้วนะครับซึ่งสองเอ่อหลังจากที่ไปที่สองที่นี้มาเนี่ยก็กลับไปที่เชียงรายแล้วก็นำเชื้อมาติดที่แม่ยายของตนนะครับ นอกจากนี้เพจสำนักงานสาธารณสุขของเชียงรายเนี่ยยังได้ลงประกาศให้ผู้โดยสารที่เดินทางกับรถสมบัติทัวร์นะครับคุณผู้ชมอันนี้เป่าประกาศไปให้กับทุกคนได้ทราบนะครับใครที่เดินทางมาพร้อมกับรถสมบัติทัวร์กรุงเทพเชียงแสนปรับอากาศ วี ไอ พี ยี่สิบสี่ ที่นั่งนะครับเดินทางวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมคุณผู้ชมเดินทางวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ
ค่ะ
เที่ยว หนึ่งทุ่มสิบห้า มาถึงที่เชียงแสนวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับเวลา แปดโมงเช้า ให้ไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขภายในวันนี้โดยด่วนนะครับคุณผู้ชมวันนี้อาจจะเลทไปหน่อยแล้วถ้าเกิดว่าเพิ่งทราบข่าวนี้กัน ก็ไปรายงานพรุ่งนี้ก็ยังได้อยู่นะครับย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับใครที่เดินทางรถทัวร์ของสมบัติทัวร์นะครับกรุงเทพเชียงแสนออกเดินทางวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับเวลา หนึ่งทุ่มสิบห้า ถึงเชียงแสนวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเวลา แปดโมงเช้าให้ไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโดยด่วนที่สุดนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีรายงานว่าหนึ่งในผู้ป่วยที่พบว่าติดเชื้อเดินทางมาจากเชียงเดินทางมาจากกทมมาถึงเชียงรายด้วยรถทัวร์เที่ยวนี้